ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยใช่จริงด้วยพี่ ผมยาวมากพี่ดู เดินจงกรมอยู่เหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้า จริงด้วยที่เขาบอกว่าเป็นวัยกลางคนนะ นี่เป็นชั้นล่างนะ คือใหญ่มากกว้างมากพี่ๆดู โอ้ เฮ้ย พี่ แกมาดักผมตรงบันไดแล้วว่ะ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะพี่ตอนนี้ทุกคน เข้ามายังวัดร้างอีกครั้งนะครับต้องบอกเลยว่าที่นี่แรงอาถรรพ์สุดยอดพี่ๆสิ่งลี้ลับมากมายวันนี้ที่ผมเข้ามาที่นี่เพราะว่า ผมนะ ตอนแรกผม เข้ามาเนี่ยจัดการไอ้ยายปอบไปละยายปอบที่มัน อาศัยที่นี่มันโดนเรามาลำควาน พวกเราเข้ามา เขาเรียกว่าจู้จี้เข้ามาแบบเข้ามาแบบมาจับตาดูมันอะ มันหายหัวไปเลยพี่มันไม่โผล่มาอีกเลยนะยายปอบน่ะก็เลยไม่ได้อัปเดตคลิปอีกเลยเพราะว่าไม่เจอมันนะ โอเคทุกคนวันนี้ผมเข้ามาเนี่ยมีนะพี่ๆหญิงสาวชุดขาวพี่อยู่ที่เนี่ยไม่รู้เป็นใครทุกคน ไม่รู้ว่าอาศัยอยู่ที่นี่นานหรือยัง แล้วเขาอยู่ ในกุฏิร้างหรือว่าในแบบ ที่พักเก่าๆเขาอยู่ได้ไงพี่ กินอะไรอยู่ยังไงแล้วใครเป็นลูกศิษย์เขาหรือเปล่าหรือเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่าเป็นหญิงชุดขาวนะพี่ชุดขาวที่อาศัยอยู่ในวัดร้างแห่งนี้พี่นะครับ ผมเนี่ยอึ้งที่ว่า เขาอยู่แบบ ทำสมาธิแบบว่า ไม่เคยรู้มาก่อนนะผมเพิ่งรู้จัก น้องคนหนึ่งที่มาที่นี่นะครับ มาเจอแล้วผมก็ลองมาดูบ้างนะอาจจะเจอก็ได้นะ ก็ใครดูคลิปนี้อยู่ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเรา support เราด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะพี่ๆวันนี้ผมจะเจอสาวหรือว่าหญิงชุดขาวหรือเปล่าที่ปฏิบัติธรรมที่นี่เห็นบอกว่าอายุยังไม่เยอะด้วยนะครับ ผิวพรรณยังดูผ่องใสอยู่นะ โอเคทุกคนไปตอนนี้ผมเดินมาจากทางนี้นะเดินเข้ามาทะลุป่ามาจะเปิดแล้วก็เปิดคลิปพี่ๆทุกคนให้ดูนะครับ เดินมาค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะพี่นะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูกันว่าจะเจอ อย่างที่น้องเขาบอกหรือเปล่านะหญิงชุดขาวเดี๋ยวลงไปด้านล่างนี้พี่นะ ไปขอกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์ support ผมด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะพี่ๆพร้อมแล้วเดินทางกันเลยดีกว่า go โอเคทุกคนตอนนี้ผม มองไปเนี่ยจะเห็นกับต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ที่เมื่อก่อนนี้จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของชาวลับแล หรือว่าคนสมัยก่อนนะครับ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ นะดู เป็นต้นไม้ที่แบบ สูงแล้วก็กิ่งมันใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนชาวบ้าน สมัยก่อนนะนับถือแล้วก็ศรัทธามากๆนะครับ เหมือนเขามีแขนมีขาพี่ๆดูดิ แล้วก็ที่นี่เมื่อก่อนจะสะอาดกว่านี้นะ สะอาดโล่งเลยเพราะว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคนนั่งสมาธิต่างๆเนี่ย จะนั่งสมาธิ ตรงนั้นพี่ๆนะครับ ต้นโพหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวเรา เดินไปที่ จุดที่ น้องๆเนี่ย เจอเป็น หญิงชุดขาวนะ บริเวณ อาคารร้างพี่ๆนั่งสมาธิอยู่นะ วันนี้ อากาศค่อนข้างจะดีแต่ช่วงเช้าเนี่ยหนักมากๆพี่ๆ FC นะครับ เสียงอะไรวะ ทุกคนเมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ดังออกมานะ ได้ยินไหม เสียงเหมือนคนพูดคุยกันพี่ๆดังออกมานะ เฮ้ย ได้ยินไหมได้ยินไหม เสียงดังมาก ใบไม้เริ่มไปแตกกิ่งก้านออกใบอ่อนนะ สีเขียวเลยทุกคน เนี่ยได้ยินเสียงคนพูดคุยกันดังมากแต่ผมไม่เจอใครในบ้านนี้เลยพี่ๆนะในบ้านร้างหลังนี้นะ ตกใจหมด โอ้โห แต่เล่มพี่เรียนนั้นแขวนไว้ไงวะเนี่ย ใจหายหมด เฮ้ย จีวรพระนี่หว่า ทำไมอยู่เป็นกองงี้วะ เมื่อกี้เสียงคนคุยกันดังมากแต่ผมไม่เจอใครเลยพี่ นี่อีกนะ จีวรพระนะพี่ เชื่อวะ นี่เป็นถังเก็บน้ำไหมพี่ ถังเก็บน้ำขนาดใหญ่นะทุกคน เสียงไปหมดแล้ว ตอนแรกมีเสียงพูดคุยกันดังมากพี่ๆแต่พอผมเข้ามาเสียงนั้นหายหมดเลยทุกคน นะ แล้วประเด็นคือ ผู้หญิงคนนั้นไปไหนที่เป็นแม่ชีนะครับ ใส่ชุดขาวเหมือนพูด เหมือนคนถือศีลหรือว่าคนปฏิบัติธรรมที่นี่นะ โอ้ น้ำนะ เป็นแท้งน้ำขนาดใหญ่พี่ๆผมไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยเต็มเลยหรือเปล่านะที่ก๊อกนี่นะ น้ำเยอะมากนะครับ น้ำอาจจะเต็มถังนี่เลยก็ได้นะ เป็นถังแบบก่อขึ้นมาแบบโหต้องหนาวพอสมควรนะ เก็บน้ำได้เยอะมากมีความชื้นของน้ำนะพี่ๆเห็นไหม ไม่เจอใครแล้วอ่ะ หายไปหมดวะ ไป เดี๋ยวผมไปสำรวจอีกหลังดีกว่า โอเคทุกคน ตอนนี้ ผมก็เดินมาอีกหลังนะที่เป็นอาคารร้างนะพี่ๆ อาคารที่ ไม่ได้ปลูกสร้างแล้วนะ ซึ่งทำแบบ ไม่สำเร็จก็คือไม่ได้ทำต่อละ เป็นอาคารที่ใหญ่มากๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่รู้ว่า ทำไมถึงหยุดสร้าง นะมันใหญ่จริงๆพี่นะครับ เฮ้ย เหมือนผมจะเจอแล้วนะพี่ๆ ผู้หญิงที่น้องๆบอกเจอไหมพี่ๆนะ นั่นๆๆ ใส่เสื้อขาวพี่เป็นผ้าถุงนะ เดี๋ยวผมขอถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนดูนะครับ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ใช่จริงด้วยพี่ ผมยาวมากพี่ๆ ดู ดู เดินจงกรมอยู่เหรอ ทุกคน อยู่บนอาคารร้างพี่ๆ เฮ้ย ตาฝาดปะวะเนี่ย เป็นอาคารสองชั้นด้วยพี่ ชั้นล่างนะ ตรงนี้ชั้นล่าง นี่เป็นชั้นบน โผล่มาแล้วพี่ โผล่มาแล้วเลย เจอไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับน้า จริงด้วยที่เขาบอกว่าเป็นวัยกลางคนนะ ผิวพรรณนางของน้าของดีเลย น้าสวัสดีครับน้า มาปฏิบัติธรรมที่นี่เหรอครับ เปิดหน้าได้ไหมครับน้า ผมเขายาวมากพี่ๆ ไม่ได้ เรามาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับน้า เฮ้ย นานแล้วเหรอ น้าอยู่กับใครครับ อยู่คนเดียวเหรอครับ ไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเหรอครับ อยู่ไง น้ากินอะไรครับน้า มามองผมแบบแปลกๆอะ ทุกคน อาคารนี่ใหญ่มากๆนะ ใหญ่จริงๆพี่ๆ ดูดิ ผมขอขึ้นไปได้ไหมครับน้า ไปไหนวะ คุณดูชั้นล่าง นี่เป็นชั้นล่างนะ คือใหญ่มาก กว้างมากพี่ๆ ดู โห เฮ้ย พี่ แกมาดักผมตรงบันไดแล้วอะ ผมขึ้นไปได้ไหมครับน้า แกจะลงมาหาผมแล้วพี่ๆ เหมือนแกไม่ให้ผมขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ห้อยขามาด้วย ห้อยขาลงมาด้วยทุกคนดู น่ากลัวจัด ผมขอขึ้นไปได้ครับ ขึ้นไปได้ไหมครับน้า อยู่คนเดียวเหรอครับ อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วน้ากินอะไรครับเนี่ย อยู่แบบนี้ น้าเป็นคนใช่ไหมครับ ขออนุญาตถามนะครับ โอ้โห ข้างบนใหญ่มาก น้านอนยังไงครับน้า นอนบนพื้นอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห ข้างบน อยู่อย่างนี้น้านอนได้ไงครับน้า พี่ๆ เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนนะ ผมขึ้นไปนะ แกให้ผมขึ้นไปไหมพี่ ข้างบนคือแบบ นอนได้ยังไงพี่ๆ รกมาก อ้าว น้า น้าครับ เชี่ย ทุกคนดูครับ หายไปไหนแล้ว แล้วข้างบนคือรกมาก แกนอนได้ยังไง ไม่ ตรงนี้หรือเปล่า นอนตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย หัวเราะ ไปไหนแล้ววะ อย่างหลอน ทุกคนดู ข้างบนคือมันรกมัน สกปรกมากเขานอนได้ยังไงอยู่ยังไงพี่ดูดิ ดู ดูอาคาร อาคารใหญ่มากพี่ๆ นะผมได้เจออย่างที่น้องๆบอกนะแต่ผมไม่รู้เป็นคนหรือเปล่าพี่ๆ นะเป็นคนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้พี่ๆ ไปพอกลับเดี๋ยวค่อยมาใหม่พี่มากลางคืนดีกว่านะพี่ๆนะ